ไม่ชอบคนทรงนี้เลยอะ อะไรวะ โคตร ไอ เอ็กซ์ นี่ใครวะ ตัวนี้เล่นป่าได้ด้วยอะ
มันมันได้เว้ยแต่มันฟาร์มช้าพ่อตายเลย ฟาร์มช้ามากเลย
อ๋อพอพอกดแบนตัวที่จะเล่นแล้วก็ไม่สามารถเล่นได้ก็เล่นตัวแบบนี้เลย
มี
<laughs> ก็ดีเลยเล่นแบบนี้
เฮ้ยนี่มันกดเดียวมานี่หว่า
ใครอะกดเดียวอะ
มันปลากดเดียวมา
รู้ได้ไงว่ากดเดียวอะ
กูใช้แฮกเกอร์ของหัวเราะนี่เลย
ไหน แล้วมันดูได้ด้วยอะ
มันโหลดแอปมาเฉย แอปว่าแบบไอ้ที่นี่มันพูดมากับใครบ้างเงี้ย
แล้วทำไมมันค้าง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีคนออกไปแล้ว
ใช่
ไม่เล่นแล้วอะ ทำไมไปทำแบบนี้อะ ฮะไม่เล่นแล้วอะ อย่าทำแบบนี้ อ๋อ เล่นยังไงอะตัวนี้ จบละ
แล้วโดน น้ำ
จะชนะหรือแพ้ มันก็เรื่องของชนะแพ้สิ และ Tear of Godness นี่ทำอะไรได้
ตอนนี้
Mix, mix, swirl.
Welcome to Summoner's Rift.
ไม่แล้วมันซื้อยังไง
ซื้อดิกดซื้อ
ไม่แล้วเวลาซื้อของต่อ
อ๋อ ของ
Thirty seconds until minions spawn.
ซื้ออะไร
แนะนำกัน
วินไม่มีไม่มีแนะนำ
มีมีมีกดกดต่อเมื่อกี้นี้
On my way.
จะซื้อมานามูเน่
เออใช่ไหมของ
จะซื้ออะไร มันมีให้เลือกสามอันนะ Winter Approach Archangel Staff เนี่ย ซื้ออะไร
ใช่ไหมจริงๆวันนี้กูจำชื่อไม่ได้อะ
Minions have spawned.
ปิงยังไง เร็วๆมันจะมาแล้ว เร็วดี
เอฟ เค ร้อยหนึ่ง
ไทย เอฟ เค
First blood.
ไม่ มา มานามูเนะเหรอ อะไร ออกอะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไม่ตาย
มันปิงยังไง
Nearly time.
แล้วเขาตีตัวนี้ไม่ตายแน่เลย
เออ
มัน เอ เอฟ เค อ่ะ เล่นไม่ได้ เอ เอฟ เคเลย
To shake or not to shake?
เมกเหรอ
ใครอ่ะ ทำไมรีเมคอ่ะ ไม่แล้วเขาเล่นอะไร เล่นแบบนี้ไม่ถูกต้อง
An ally has been slain.
เฮ้ย ทำอะไรกัน
Victory!
ชนะเร็ว
จะ